สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านพร้อมที่ดิน บรรยากาศร่มรื่นสไตล์บ้านสวนนะคะ จัดสวนออกแนวคาเฟ่เลยค่ะแปลงนี้ อากาศดีค่ะ บ้านรวมที่จอดรถ 50 ตารางเมตรนะคะ อยู่บนพื้นที่ขนาด 337 ตารางวาค่ะ ร่มรื่นสวยงามพร้อมอยู่เลยทีเดียวนะคะทุกท่าน ตัวบ้านมี 1 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว 1 ห้องน้ำ และ 1 ที่จอดรถนะคะ มีซุ้มสวยๆ มีชิงช้า ลงต้นไม้จัดสวนไว้เรียบร้อยเลยค่ะ บรรยากาศน่าแคมปิ้งน่าปาร์ตี้นะคะ มีประตูล้อมรั้วคาวบอยด้านหน้าและรั้วลวดหนามรอบแปลงค่ะ มีบ่อน้ำด้วยนะคะทุกท่าน ซึ่งเลี้ยงปลานิลไปแล้ว 150 ตัวนะคะ ปล่อยลงบ่อไปเรียบร้อยค่ะ พร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยนะคะ เหลือพื้นที่ให้เราสามารถปลูกพืชผักสวนครัวได้สบายค่ะ แปลงนี้เลยนะคะ ลักษณะแปลงสวยด้วยค่ะทุกท่าน พื้นที่ใช้สอยกว้างขวางจุใจมากๆ ห่างจากถนนลาดยาง 200 เมตร ที่ดินห่างจากภูเขา 2 กิโลเมตร หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออก เป็นที่ดินโฉนด นส4จ.ครุฑแดงค่ะ การเดินทางสะดวกสบาย ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์นะคะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลเด่นใหญ่ อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาทค่ะ อยู่ใกล้ร้านอาหาร อยู่ใกล้ร้านสะดวกซื้อ อยู่ใกล้กับโรงเรียนหนองแจง อยู่ใกล้อบต.เด่นใหญ่ และอยู่ใกล้กับอำเภอหันคานะคะ ราคาแปลงนี้ปรับลดราคาพิเศษค่ะ จากเดิมเคยขายอยู่ที่ 1,450,000 บาท ว่าถูกแล้วนะคะ ตอนนี้ราคาเหลือเพียง 1,250,000 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจสะดวกนัดชมพื้นที่นะคะ ติดต่อเข้าไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลย ไปดูสภาพแวดล้อมและบรรยากาศด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ JK โนเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าค่ะ ในวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ